โตเกียวปลายยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ในเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟ เทคโนโลยี และความหวังของยุคใหม่ เด็กชายคนหนึ่งกลับเติบโตในความเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นระรัวจากความเจ็บปวดในทุกวัน MiyazakiTsutomu เกิดเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสอง ในครอบครัวที่มั่งคั่งด้านธุรกิจหนังสือพิมพ์ แต่เขาไม่เคยรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนั้นเลย ร่างกายของเขามีความผิดปกติตั้งแต่กำเนิด ข้อมือทั้งสองข้างผิดรูป ทำให้หมุนข้อมือไม่ได้ ทำให้เขาถูกเพื่อนล้อเลียนตั้งแต่เล็ก ถูกแยก ถูกผลักออกจากวงสังคม และทุกครั้งที่เขายื่นมือออกไป โลกกลับหันหลังให้เสมอ แทนที่จะเล่นกับเด็กคนอื่น มิยาสกิกลับใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่ในห้องมืด ดูการ์ตูนและหลงไหลวิดีโอเทปที่เน้นเด็กสาว เขาไม่ออกจากบ้าน ไม่สบตาใคร ไม่พูดจา เมื่อพ่อแม่ถามก็ได้รับคำตอบสั้นๆ หรือการนิ่งเงียบตอบกลับ มีเพียงห้องวิดีโอที่เขาสร้างขึ้นจากวิดีโอเทปนับพัน ที่เรียงเป็นแนวสูงจรดเพดานเท่านั้น ที่เขารู้สึกว่าเป็นโลกปลอดภัย โลกที่เขาสามารถควบคุมทุกสิ่งได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเงามืดในใจ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เด็กหญิงตัวเล็กวัยเพียงสี่ขวบ ชื่อมาริ หายตัวไปจากสนามเด็กเล่นกลางวันแสกๆ ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีรอยเลือด ไม่มีพยาน มีเพียงเงาของชายรูปร่างผอมแห้ง ขับรถสีเทาเล็กๆ ที่มาจอดอยู่ตรงทางเดิน มาริถูกมิยาสกิล่อขึ้นรถไปอย่างง่ายดาย โดยอ้างว่าจะพาไปดูแมวหรือพาไปเที่ยว เมื่อมาถึงป่าห่างไกลแถบไซตามะ เขาก็ลงมืออย่างเลือดเย็น มาริถูกล่วงละเมิด จากนั้นมิยาสกิก็บีบคอเธอจนขาดใจ เขานั่งมองศพเด็กนิ่ง ๆ อยู่นาน ราวกับกำลังซึมซับภาพนั้นเข้าไปในจิตใจ เขาไม่ได้รีบฝังศพหรือหนี ตรงกันข้าม เขาค่อยๆถ่ายภาพศพไว้ทุกมุม เก็บรองเท้าและเสื้อผ้าไว้เป็นของที่ระลึก ก่อนจะขับรถกลับบ้านพร้อมกับของสำคัญชิ้นหนึ่ง คือกระดูกนิ้วมือของเด็กหญิง ที่เขาเก็บไว้ในกล่องไม้สวยงาม และนั่นไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเริ่มต้น เพราะหลังจากนั้นไม่กี่วัน เขากลับไปที่ป่า ขุดศพมาริขึ้นอีกครั้ง เพื่อตัดชิ้นส่วนใหม่มาครอบครอง ในสมองของเขา ศพไม่ได้น่ากลัว แต่คือสิ่งที่บริสุทธิ์ ไม่มีการปฏิเสธ และไม่ตัดสินเขา หลังการฆ่าเหยื่อคนที่สองและสามเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบและสี่ขวบ มิยาสกิเริ่มแสดงพฤติกรรมที่น่าขนลุกขึ้นเรื่อยๆ ในคดีหนึ่ง เขานำเถ้ากระดูกของเด็กที่ฆ่าไปแล้ว เผาและบรรจุลงในกล่องพัสดุ พร้อมฟันซี่เล็กๆ และเสื้อผ้าเปื้อนเลือด จากนั้นเขาเขียนจดหมายด้วยลายมือบิดเบี้ยวใส่ซองแนบมาด้วย มีเพียงประโยคสั้นๆ ที่เขียนว่า เธอกลับมาหาคุณแล้ว เมื่อพ่อแม่ของเหยื่อเปิดกล่อง สิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่เพียงสิ่งของ แต่คือคำสาปจากผู้ที่พรากลูกไป มิยาสกิไม่ได้หลบซ่อน เขานั่งอยู่ในห้องวิดีโอของเขา ดูข่าวการรายงานการรับพัสดุ พร้อมกับหัวเราะเบาๆในลำคอ ทุกข่าวฆาตกรรมคือบทละคร ทุกศพคือของสะสม และทุกความเศร้าเสียใจของพ่อแม่คือรางวัล เมื่อเขาถูกจับในภายหลัง เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องใช้เวลาหลายวันในการค้นห้องของมิยาซากิ เพราะเต็มไปด้วยเทปวิดีโอนับพันม้วน หลายม้วนเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับเด็กโดยตรง หลายม้วนเป็นวิดีโอข่าวฆาตกรรมที่เขาบันทึกไว้จากทีวี แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือวิดีโอที่เขาถ่ายเอง ภาพศพ ภาพการลากศพ การจัดท่าศพ และเสียงที่เขาพูดกับเหยื่อก่อนฆ่า ห้องของเขาเปรียบเสมือนศาลเช่าสำหรับบูชาความตาย ผนังห้องเต็มไปด้วยโปสเตอร์การ์ตูนที่มีเด็กหญิงเป็นตัวเอก บางส่วนมีรอยปากกาแดงขีดทับ บางภาพมีเขียนว่าฉันรักเธอ หรือเธอเป็นของฉันแล้ว โลกของมิยาสกิไม่ใช่ความเป็นจริง แต่มันคือโลกที่สร้างขึ้นเพื่อให้เขามีอำนาจเหนือชีวิตผู้อื่น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โตเกียว แม้จะฆ่าเด็กไปแล้วถึงสามราย แต่ในสายตาคนรอบข้าง มิยาสกิยังคงเป็นชายเงียบขรึมธรรมดา เขายังคงเดินเข้าร้านเช่าวิดีโอ ยืมอนิเมะกลับมาดูเงียบๆ เขายังคงรับประทานอาหารเย็นกับครอบครัว แม้จะไม่ค่อยพูดจา และเขายังคงเดินทางไปกลับระหว่างบ้านและป่า ที่ซึ่งซากศพของเด็กหญิงยังคงฝังอยู่ใต้ดิน ความลับของเขายังคงปลอดภัย จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาฆ่าเหยื่อคนที่สี่ เด็กหญิงวัยห้าขวบชื่ออายาโกะกำลังเดินกลับจากบ้านคุณย่าในช่วงเย็น มิยาสกิเห็นเธอเพียงแวบเดียว และนั่นก็เพียงพอ เขาจอดรถที่มุมถนนแล้วก้าวลงมาในเงามืด มือที่เคยขยับลำบากเพราะผิดรูป กลับใช้ความบิดเบือนเหล่านั้น บีบคอเหยื่ออย่างชำนาญ ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีพยาน เมื่อฆ่าเสร็จ เขานั่งลงข้างศพ มองใบหน้าเล็กๆที่ไร้ลมหายใจ จากนั้นก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพเหมือนเดิม แล้วลากศพเข้าไปซ่อนในพงหญ้า ก่อนกลับไปดูเทปวิดีโอ เพื่อปลุกอารมณ์ตามเคย ในบันทึกที่พบหลังจากนั้น เขาเขียนไว้ว่า เสียงสุดท้ายของเธอ เบาเหมือนลมหายใจ ฉันรู้สึกเหมือนได้สัมผัสสวรรค์ นั่นคือประโยคของปีศาจที่ไม่เชื่อว่าตนเป็นคนผิด ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หนึ่งเก้าแปดเก้า หลังจากการฆ่าเหยื่อคนที่สี่ผ่านไปไม่ถึงสองสัปดาห์ มิยาสกิออกล่าอีกครั้ง เขาขับรถไปเรื่อยๆ ผ่านเขตชานเมือง จนมาถึงสวนสาธารณะแห่งหนึ่งในไซตามะ ที่นั่น เขาเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งนั่งอยู่เพียงลำพัง มิยาสกิเดินเข้าไปช้าๆ พร้อมถือกล้องถ่ายรูป เขาแกล้งพูดว่าอยากถ่ายภาพเพื่อทำโปสการ์ด แล้วหลอกล่อให้เด็กเดินไปกับเขา แต่ก่อนที่เขาจะได้แตะต้องตัวเธอ แม่ของเด็กก็มาถึงพอดี เธอตะโกนเสียงดัง ไล่เขาออกไปพร้อมแจ้งตำรวจ มิยาสกิรีบขึ้นรถ แต่แม่จำทะเบียนได้ ตำรวจจึงเริ่มตามหารถอย่างเร่งด่วน ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เจ้าหน้าที่ตามไปยังบ้านของเขาในเขตอาคารเก่าๆที่ดูธรรมดา ที่นั่น พวกเขาพบหลักฐานมหาศาล ทั้งฟัน กระดูกนิ้วมือ ภาพถ่ายศพ และเทปวิดีโอกว่า ห้าพัน ม้วน ในจำนวนเทปเหล่านั้น มีบางม้วนถูกติดป้ายชื่อว่า หลังการฆ่า ใบหน้าครั้งสุดท้าย เธอกำลังหลับแล้ว สิ่งที่อยู่ในเทป คือความลับอันน่าสยดสยองในประวัติศาสตร์อาชญากรรมญี่ปุ่น เมื่อมิยาสกิถูกจับกุมและเริ่มเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม สิ่งที่น่าขนลุกที่สุด ไม่ใช่สิ่งของที่เขาเก็บไว้ แต่คือสีหน้าของเขา เขานั่งนิ่ง ไม่แสดงอารมณ์ ไม่ร้องไห้ ไม่ขอโทษ บางครั้งเขาเอียงคอ มองเพดาน ยิ้มบางๆกับตัวเอง และบางครั้งเขาบอกว่าเสียงในหัว สั่งให้เขาทำ คำให้การของเขายังคงสั่นสะเทือนสังคมญี่ปุ่นถึงทุกวันนี้ เขาพูดคำนี้ ขณะที่กำลังนั่งให้การและพักซ่าตลอดเวลา พวกเขาไม่ได้เจ็บปวด ฉันทำให้พวกเขาหลุดพ้น ทีมจิตแพทย์หลายทีมเข้ามาตรวจสอบ เขามีอาการแยกความจริงออกจากจินตนาการ มีพฤติกรรมคล้ายคนโรคจิตเภท สกิโซเฟรเนีย แต่ไม่เต็มรูปแบบ ศาลญี่ปุ่นใช้เวลาถึง เจ็ด ปีในการพิจารณาคดี ด้วยคำถามสำคัญเพียงข้อเดียว คือ เขามีสติหรือไม่ คำตอบคือ ใช่ เขารู้ดีว่าการฆ่าเด็กเป็นสิ่งผิดกฎหมาย และเขาพยายามซ่อนศพอย่างมีแบบแผน ปีศาจเงียบคนนี้ไม่มีทางรอดจากคำตัดสิน ตอนที่ แปด ปีศาจในร่างมนุษย์ จดหมายที่ไม่เคยส่ง หลังจากถูกตัดสินโทษประหารชีวิต มิยาสกิถูกคุมขังในเรือนจำโตเกียว ที่นั่นเขายังคงวาดภาพ วาดการ์ตูน และเขียนจดหมายหลายร้อยฉบับ บางฉบับเขียนถึงพ่อแม่เหยื่อ แต่ไม่เคยส่งจริง บางฉบับเขียนถึงเด็กหญิงในจินตนาการ ที่เขาเชื่อว่ายังอยู่กับเขาในอีกโลกหนึ่ง ข้อความบางส่วนที่เขียนในจดหมายระบุว่า ฉันขอโทษ แต่ฉันต้องทำเพื่อให้เธอเป็นของฉันตลอดไป พวกเขาทิ้งฉันไว้คนเดียว เด็กพวกนั้น เธอไม่เคยรังเกียจฉันเลยคำสารภาพเหล่านี้ไม่ได้แสดงความสำนึกผิด แต่มันคือการพยายามทำให้ตนเองเป็นเหยื่อ เขาไม่เคยยอมรับว่าฆ่าเพราะต้องการอำนาจ เขายังคงเชื่อว่า เด็กเหล่านั้นรักเขาและไม่กลัวเขา ความคิดที่บิดเบือนนี้ถูกจารึกไว้ในจดหมายกว่า หกร้อย ฉบับ ที่ยังคงถูกเก็บไว้จนถึงทุกวันนี้ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันแปด หลังจากถูกควบคุมตัวนานเกือบ ยี่สิบ ปี MiyazakiTsutomu ถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ ข่าวการประหารเขาทำให้ทางประเทศญี่ปุ่นถอนหายใจพร้อมกัน ทั้งจากความโล่งใจและความสะเทือนใจ เพราะแม้เวลาจะผ่านไปหลายปี แต่ความทรงจำของเหยื่อทั้งสี่รายยังคงตามหลอกหลอนผู้คน ภาพขาวของมิยาสกิที่นั่งเงียบในห้องศาล ภาพวิดีโอที่เขาเก็บไว้ของศพเด็ก และเสียงของเขาที่พูดว่าฉันแค่ปลดปล่อยเธอ ยังไม่เคยเลือนหาย แม้เขาจะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ชื่อของเขายังคงปรากฏอยู่ในหนังสืออาชญากรรมแทบทุกเล่ม และห้องวิดีโอของเขาก็กลายเป็นตำนานมืด ที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ คดีของมิยาซากิไม่ได้จบลงแค่ในห้องประหาร มันกลับจุดกระแสในญี่ปุ่นเกี่ยวกับการปิดกั้นสื่อลามกเด็ก และการควบคุมวัฒนธรรมมืดใต้ดิน การ์ตูนลามกที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเด็กถูกตรวจสอบเข้มงวด สื่อประเภทโลลิคอนเริ่มถูกวิจารณ์ และสังคมเริ่มตั้งคำถามว่า พฤติกรรมแบบนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่มีคำตอบ ก็คือ มีใครอีกไหม ที่ซ่อนอยู่ในความมืดเงียบแบบมิยาซากิ